ก่อนทำการแข่งขันเรือนั้น จะมีการทำพิธีบายศรีสู่ขวัญเรือ เพื่อบวงสรวงแม่ย่านางให้เป็นสิริมงคล ตามความเชื่อนั้น แม่ย่านางเรือจะไม่ได้สิงสถิตอยู่ที่ลำเรือตลอดเวลา แต่มักจะกลับไปอยู่ในป่าที่เดิมที่เคยอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงเข้าพรรษาจะกลับไปจำศีล จึงต้องมีพิธีกรรมเชิญขวัญแม่ย่านางกลับมาสิงสถิตอยู่ที่เรือก่อนนำเรือไปลงแข่งขัน ช่วงเวลาในการประกอบพิธีบายศรีสู่ขวัญเรือนี้ จะเริ่มทำพิธีในช่วงพลบค่ำเป็นต้นไป ซึ่งการทำพิธีบายศรีสู่ขวัญแม่ย่านางเรือ จะมีการแต่งขันบอกเจ้าที่และแม่ย่านาง ถึงเหตุผลของการกระทำต่างๆ การนำเรือลงซ้อม นำเรือไปแข่ง นำเรือไปซ่อมแซม อีกทั้งเป็นการให้กำลังใจ ปลุกใจแก่ฝีพาย และเหนือสิ่งอื่นใด
สถานที่นี้
ก็เพื่อเป็นการสืบทอดมรดกทางวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่น
เพื่อทำการเปิดบายศรี
ให้คงอยู่ต่อไป
อัญเชิญแม่ย่านางเจ้าทั้งหลาย ซึ่งมีแม่พิมลทองเจ้าเป็นเข้าเป็นประธาน ตลอดทั้งเฮือทั้งหลายอันได้มาอยู่ในสังกัดของวัดโค้งมณีขอบารมีธรรม ของแม่ย่านางเจ้าทั้งหลายจงอืบเข้ามาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันข้างพวกกลางทางบัดนี้ถ้วยน้ำหอมได้แต่งไว้ถ่าคันทั้งหาได้แต่งไว้ถวายสู่คาถาขมาอยู่ลี่ติคาถาขมา ลักษณะการแข่งเรือลักตัวเรือแต่ก่อนมันก็ไม่เหมือนกับปัจจุบันนี้ การซ้อมเรือ ก็ซ้อมในแต่ละคุ้ม คุ้มใครคุ้มมันวัดใครวัดมันทำอาหารเลี้ยงกัน สมัยแต่ก่อนก็ไม่ได้ไปแข่ง ไกลที่ไหนหรอก ก็แข่งแต่เฉพาะในแต่ละคุ้มวัด แล้วก็เอาถึงเวลาเดือน10เริ่มเอาเรือ ลงน้ำแล้ว ก็ซ้อมไป15วันก็แข่งกันแล้ว เดือนนี้เขาก็ซ้อมเป็นเดือนเป็น2 เดือน3 เดือน ในภาคอื่นที่อื่นบางที่เขาก็ซ้อมกันตลอดปีก็มี
ประเพณีการแข่งขันเรือยาวนั้นมีอยู่ทั่วภูมิภาคในประเทศไทย โดยจังหวัดที่มีการจัดการแข่งขันในภาคเหนือได้แก่ น่าน สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร และนครสวรรค์ ภาคอีสานได้แก่ บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มหาสารคาม มุกดาหาร นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ และอุบลราชธานี ภาคกลางได้แก่ ชัยนาท สิงห์บุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา ปทุมธานี นครปฐม กรุงเทพมหานคร ราชบุรี สมุทรสาคร สมุทรสงคราม สมุทรปราการ และเพชรบุรี ภาคตะวันออกได้แก่ ปราจีนบุรี สระบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี และระยอง ภาคใต้ได้แก่ ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช และนราธิวาส การแข่งขันเรือยาวเป็นกีฬาที่สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตและวัฒนธรรมอันดีงาม ความผูกพันระหว่างสายน้ำกับชีวิต อันได้แก่ บ้าน วัด โรงเรียน ที่เป็นสถาบันพื้นฐานของชุมชนคนไทย เป็นหัวใจหลักของชาติ อันนำมาซึ่งความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน